ทำหน่อไม้เผ็ดกันจ้าเฮ็ดเทื่อแรกเลยเด้นี่มาลองเฮ็ดกันเบิ่งเนาะว่าจะกินได้บ่เด้อนี่เลยจ้าหน่อไม้ไผ่เลี้ยงของเฮาเด้อค่ะเลือกเอาต้นตรงปลายอ่อนๆเพิ่นเด้อค่ะเอามาแช่น้ำไว้จักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงจากนั้นก็ล้างให้สะอาดแล้วเอาน้ำลงต้มให้เดือดค่ะต้มเอาน้ำขมออกจากสองน้ำเด้อค่ะแล้วก็ล้างให้สะอาดเติมน้ำปูนใสจ้าก็เอาปูนเคี่ยวหมากสีขาวมาละลายน้ำแล้วก็เอาแต่ใสๆเพิ่นขุ่นๆบ่เอาเด้อค่ะแช่ไว้ประมาณสองชั่วโมงจากนั้นก็เอาขึ้นมาล้างเด้อจ้าแล้วก็นำเรียงลงไปในภาชนะที่เฮาสิดองเลือกเป็นโหลแก้วหรือว่าหม้อเคลือบเด้อค่ะเพราะว่าเฮาจะดองแบบว่าน้ำร้อนๆจ้าเรียงแบบนี้เลยจ้า จากนั้นก็จะมาเฮ็ดน้ำดองกันค่ะใส่น้ำมันลงไปในกระทะแล้วก็ผงหม่าล่าค่ะผงหม่าล่าเป็นผงแบบสำเร็จเด้อค่ะเขาก็จะใส่เกลือใส่งามาแล้วเด้อเขาก็เติมน้ำตาลกับเกลือลงไปอีกนิดนึงเด้อค่ะผัดให้เข้ากันกับน้ำมันค่ะจากนั้นก็เติมเป็นน้ำส้มสายชูลงไปปริมาณกะกะกะเอาเด้อค่ะแล้วก็เติมน้ำเปล่าสะอาดลงไปจ้ากะปริมาณว่าพอสิให้ท่วมหน่อไม้ตั้งให้เดือดปุดๆแบบนี้เลยจ้าแล้วก็ตักมาราดลงบนหน่อไม้ที่เฮาเตรียมไว้ในภาชนะที่เฮาสิดองเด้อค่ะราดน้ำดองให้ท่วมๆเลยเด้อจ้าอันว่าน้ำดองนั่นก็เติมน้ำมันงาลงไปนิดนึงชิมให้ได้รสเค็มเปรี้ยวหวานเด้อค่ะหรือว่าไผมักรสใดก็ตามใจเลยอันนี้ก็จะหอมเป็นกลิ่นหมาล่าค่ะกดๆให้เพิ่นจมในน้ำดองเด้อค่ะดองไว้ประมาณสองคืนค่ะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันเนาะว่าจะกินได้หรือจะเน่า ว่าสิเก็บไว้จักสองคืนตอนนี้ปาไปห้าคืนแล้วค่ะเปิดออกก็ใจเสียอยู่เด้อย่านเพิ่นบูดเพิ่นเน่าแต่เบิ่งสภาพแล้วยังดีๆอยู่จ้าเดี๋ยวเฮาสิให้ คิว ซี หน่อยเฮาลองเบิ่งเนาะจ้า
ให้อีเจ๊ <laughs> เจ๊ลองดูดิหน่อไม้เผ็ดของเราเจ๊
อร่อย
อร่อยแล้ว <laughs> ใช่ไหม เหมือนของเขาไหมเหมือนต้นฉบับไหม
เหมือนมาก
เออได้นะทำได้นะสูตรนี้ได้เนาะโอ้โหได้นะจ๊ะลองทำดูให้ออกแบบเค็มๆเปรี้ยวๆนัวๆกินเปล่าๆพอดีไหม
อร่อยเลยค่ะ
โอ้นี่ มีความกรึบนะจ๊ะต้มให้เขาจืดก่อนเด้อนี่น้ำก็นัวมากๆเลยโอเคผ่านเย้ได้แล้วเด้อเฮ็ดได้แล้วเด้อบ่บูดบ่เน่ากินได้ อืมกรอบกรุบๆเลยเนาะ
อร่อย
อร่อยอืมอร่อยนี่ได้ได้ได้